สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆ มาดูดอกกุหลาบพันปี โอ้ย มันยังไม่บาน แต่ก็บานเป็นบางอันเนาะ สวยไหม สวยมาก มีหลายสีมากเนี่ย ดูต้นใหญ่ แต่ว่ามันยังไม่บาน ตรงนี้มันอุ่นๆ หน่อย เสียดาย เสียดาย เมื่อไหร่จะได้มาอีกก็ไม่รู้ มาธุระปีที่แล้วมามันก็บานหมด โอ้โห ดูเพื่อนๆ ดู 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 สวยไหม สวยมาก มีหลายสีมาก เสียดาย เสียดายนี่ ดูดิ ถ้าบานหมดจะขนาดไหน ที่บ้านยายมันปลูกไม่ได้ เพราะว่าดินมันไม่เปรี้ยว สวยเนาะ นี่พาไปเดินไปดูที่อื่น น่าเสียดายมากเลย มันยังบานไม่หมด ปีที่แล้วมาก็ <laughs> บานเกือบหมด ปีนี้มาก็บานยังไม่หมด สุดยอด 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 เราพาไปดู นู่นเป็นสวนสาธารณะนะคะ นู่น ตรงนู้นมันยังไม่บานนะเพื่อนๆ พาไปดู นี่เขาปลูกใหม่อีกเพื่อนๆ โอ้ นี่ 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 มันยังไม่โต นี่ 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 ดูอันนี้ อันนี้สีเหลือง สวย สวย โอ้ย สวย ดู โอ้ มันเป็นสวนสาธารณะ คิดดูอะเพื่อนๆ ถ้ามันบานนะมันจะขนาดไหนเนี่ย มันยังไม่บานนะ เสียดาย นี่ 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 พาไปดูตรงนี้ โอ้ เสียดายเนาะเพื่อนๆ เนาะ โชคไม่เข้าข้างเราเลย ไม่ได้คิด ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้คิดหรอก พอดีมาหาหมอกับพี่หมื่นก็เลย เฮ้ย นึกได้ นี่ดูเพื่อนๆ ดู ถ้ามันบานหมดมา มันจะขนาดไหน มีหลายสีมากเลย นี่เด้ นี่เด้ อากาศมัน นี่ โอ้โห เพื่อนๆ สวยมาก สวยมาก เสียดาย ยายปลูกตั้งหลายอันนะที่บ้าน มันไม่ได้ ไอ้นั่นมันไม่ให้ ดินมันไม่ให้ กำลังจะบานเต็มต้นเลย ต้นใหญ่มากเพื่อนๆเอ้ย สวยมาก ดูเอาเนาะ ไป ไปละยาย คือมันไม่บานอะ โอ้ ต้นโน้นบานสีขาว เดี๋ยวจะพาไปดู ไปเดินลัดได้เปล่าวะเนี่ย โดนเขาด่าไหม <laughs> เดินลัด นี่ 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 ดู โอ้ย ดูสิ ฟังเสียงนกเสียงการ้องเจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าว ธรรมชาติมากเลย นะ ไปดูสีขาวเนาะ มันอาจจะเป็นพันธุ์ที่บานก่อนเนาะ ให้พี่หมื่นจอด ยายมาถ่าย <laughs> นี่ดูต้นไม้ ใหญ่มาก เสียงนก ฟังเสียงนกสิ ฟังเสียงนก สวยจริงๆเลยเพื่อน นี่มาเอาสีขาวหน่อย ก็จะไปแล้วเพื่อนๆ โอ้ย ดูเอาดิ นี่น่าคิดดูว่าถ้าสีอื่นบานมันจะขนาดไหนเพื่อนๆ คิดดู คิดดู น่าเสียดายนะ อุ้ย นี่ดู ถ้าสีอื่นมันบานหมดนะ ยายไม่ได้มาแล้วน่ะ วันนี้แฟนยายมาหาหมอ อุ้ย เพื่อนๆ โอ้ย สะออน สะออน สะออนไหมเพื่อนๆ ดูดิ กุหลาบพันปี อื้อหือ <laughs> ดูเอา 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 ธรรมชาติมากเลยนะ แฟนยายจะไปที่อื่นต่อได้นี่ ยายแวะมาถ่ายแป๊บหนึ่ง กุหลาบพันปีจ้าเพื่อนๆ สีขาวสดใสสวยมาก ดอกบานใหญ่มาก สวยมาก ไป กลับแล้วเพื่อนๆ อันนี้สีเหลือง พันธุ์อะไรอะ อันนี้ไม่ใช่กุหลาบพันปีหรอก อะไร ใช่เปล่าก็ไม่รู้ น่าจะเป็นตระกูลเดียวกันแหละ โอ้โห ก็สวยอยู่นะ แต่ดอกเล็ก โอ้ สีเหลืองก็สวยนะคะ ดอกอะไรก็ไม่รู้ สวยมาก เห็นไหม มันยังไม่บานนะเพื่อนๆ ดูดิ